สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่มาริสค่ะ
สวัสดีค่ะ เนเน่ Aliszt ค่ะ
และวันนี้นะคะ ก็เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะทุกคนก็หยุดอยู่บ้านไม่มีอะไรทำเราก็มานำเสนอคลิปนี้ค่ะ ก็คือการทำทำเค้ก
ทำเค้ก เพื่อสุขภาพ
หลอดอะ
แครอท
เอาล่ะค่ะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กิ้ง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 
ไปดูกันเลย
เย้ เป็นเมนูที่หนูอะแบบว่าอยากกินแต่หาร้านที่อร่อยอร่อยอะไม่ค่อยมี
อ๋อ ฉันมีร้านแนะนำ
ใช่ ไม่นี่ไง พี่ <laughs> พิมต้องทำให้หนูกิน <laughs> ไม่ใช่ ถ้าจริงๆเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพใช่ไหม ถ้าจะเพื่อสุขภาพเลยหนูว่าเราก็ไม่ต้องทำเค้กไหมคะ
อืม ใช่เราก็กินแครอทเปล่าๆ
เราก็กินแครอทเปล่าๆโอเคค่ะ
พี่ก็เห็นด้วย
ก็คลิปเราจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมขอบคุณค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ได้
โอเค ตั้งใจจริงจัง
ฮึบ
เราจะมาเริ่มกันนะคะอันดับแรกนะคะ
ฮึบ
เราก็ต้องทำอันนี้ อันนี้ก็คือเนยนะคะ
อ่ะ
ใช่ไหมคะนี่นี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเนยที่เราวางไว้ในอุณหภูมิห้องเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลสามสิบกรัม ก็ใส่เข้าไปเลย ตีให้น้ำตาลละลายนะคะ น้องเนเน่ ใส่ไปเลย
อ่ะให้หนูตีใช่ไหมคะ
ใช่ ให้เนเน่
ก็ตี ตีไปเรื่อยๆเหรอคะ จนน้ำตาลละลายใช่ไหม
ใช่ แค่น้ำตาลละลาย ระหว่างที่เนเน่ตีนะคะ เราก็จะมาทำส่วนที่สองก็คือทำไข่ขาวนะคะ ก็คือเราจะมาตีไข่ขาวผสมกับน้ำตาลค่ะ ทุกคน ระหว่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวให้เนเน่ดูนะคะ ใช่ไหมคะเนเน่ แล้วเนเน่ก็จะใส่ไข่แดงลงไป
ใช่ค่ะ ถ้วยนี้นะคะ น้ำตาลก็ละลายกับเนยแล้วนะคะ แล้วก็ไข่แดงนะคะ สองฟอง เนี่ยค่ะ
เราก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป ห้าสิบ กรัมค่ะ ในส่วนของไข่ขาวนะ อืม อุ๊
เย้ ของหนูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอของพี่พิมพ์
ทำ เนเน่ขูดให้หน่อย
ขูดเหรอ ทำไงอะ
มันไม่หมดอะ หรือว่าเราจะใส่ไม่หมดดี จริงๆเราก็ลดหวานได้นะ ใช่ไหม
โอเคค่ะ มันน่าจะติดประมาณห้ากรัมในถ้วยนะคะ
ใช่ ไม่เป็นไร เราอาจจะลดความหวานลงในนี้
เอ
เพื่อสุขภาพค่ะ
ใช่ วันนี้มาเป็นลูกมือพี่พิมพ์นะคะ
คราวที่แล้วก็เป็นลูกมือ ลูกมือ ฉันเป็นแม่มืออยู่คนเดียว ฉันไม่อยากเป็นแม่ <laughs>
เป็นป้าก็ได้
ฉันไม่อยากเป็นป้า ฉันอยากเป็นลูก
อันนี้ตีจนขึ้นฟูไหมคะ
ใช่
หรือว่า
เอาแบบกลางๆมั้งคะ
อืมตั้งยอดเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ไหนเช็คดูชีน่าจะได้แล้วแหละเนาะ
เหมือนแมลงเลย
ใช่น่ากินกินไหม
แห่
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ขาวนะคะ ครึ่งหนึ่งใส่ลงไปในนี้เลย
ประมาณนี้ไหม
ใช่ ครึ่งหนึ่งอีกนิดนึง
อีกนิดหนึ่ง
ใช่แล้ว แล้วเราก็จะใส่แป้งที่ผสมผงฟูนะคะ แป้ง แปดสิบ กรัม แล้วก็ผงฟูเนี่ยครึ่งช้อนชา เย
เค้กแครอท้ ของผม
แล้วอันนี้นะคะ เราก็จะเตรียมลูกเกดมาด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครอยากใส่ท็อปปิ้งอะไรเพิ่มเนี่ย ก็ใส่ได้ตามชอบเลยนะ แต่ว่าอันนี้พิมจะใส่เป็นลูกเกดเพิ่มลงไปนะคะ เพื่อแบบว่า texture
แครอทนี่พี่พิมพ์เอาไปผัดมาหรือยังคะ
ผัดเรียบร้อยแล้ว พี่ทำตั้งแต่เมื่อคืน
นี่มันก็ นี่มันก็
เอาไปผัดกับเนยนะคะ เอาแครอทไปผัดกับเนยให้หอมๆแบบนี้เลย
ขอแป้งเพิ่มหน่อยฮะ
ได้เลยค่ะ เอาทาตรงไหนดี <laughs>
ทาตรงแก้ม
อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแครอทที่ผัดกับเนยใส่ลงไปเลย อุ้ยใส่แครอทเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ
แส้ดงว่ามันต้อง healthy แน่ๆเลย
โอ้
โอ้ แล้วก็ใส่นี้ค่ะ ลูกเกดที่เราเตรียมไว้ สามสิบ กรัมใส่ลงไปเลย
นี่
จริงๆแบบว่าพี่เป็นคนชอบอะไรที่แบบเครื่องเยอะๆอ่ะ อันนี้คือแบบเครื่องแน่นจริง
จริง
คือแบบคิดว่าต้องอร่อยแน่นอนอ่ะ ตั้งแต่ยังไม่เสร็จ
นี่ก็นี่ไงเราทำเองเราก็ใส่ได้เต็ม่ที่
ใช เออ จริง เออ จริงๆนะแบบข้อดีของการทำขนมเองก็คือเราอยากกินอะไรก็คือใส่ลงไปในขนมที่เราอยาก่กินเลย
ใช ค่ะ
จริงๆแบบ แล้วมันก็ทำให้แบบช่วงเวลาว่างที่เราอยู่บ้านเนี่ย มันก็ไม่น่าเบื่อด้วย
หนูเอาแครอทเอาไข่มุกใส่เค้กแครอทได้ปะ
ได้นะ
จริงเหรอมันไม่อร่อยนะหนูว่า
อ่ะ แล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือนะ <chuckles>
คือหนูอะเป็นคนชอบกินชานมไข่มุกใช่ปะ แต่
อ่าฮะ
ไข่มุกมันไม่สามารถอยู่กับทุกที่ได้จริงๆอะ
เนเน่เอาไปใส่ขนมปังที่ขายได้เลย เฮ้ย หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่ หนูใส่ brown sugar เฉ
เอาเหรอ <chuckles>
ยๆ หนูใส่แค่น้ำตาล
อ๋ออ๋ออ๋อ เออคือตอนแรกอะเนเน่จะใส่ที่จะใส่ไข่มุกลงไปในขนมปัง ก็คือเนเน่ชอบกินไข่มุกไง
ใช่ แล้วพอเหมือนมานั่งนึกดูดีๆก็แบบ เฮ้ยมันเอาใส่ขนมปังไม่ได้อ่ะ
เฮ้ย แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะ เนเน่ก็ต้องลอง
ไม่เป็นไรค่ะ น่าจะไม่มีใคร
ได้ไหมได้ไหม
อยาก อันนี้เป็นไข่ดาว เอ้ย ไข่ขาวนะคะครึ่ง
ไข่ดาว
ครึ่ง ครึ่งที่เราเหลือไว้ตอนแรกนะคะ
ต้องใช้พลังกาย
พลังใจ
พลังกายพลังใจ ได้แล้วแหละ อ่ะ เสียงแหบนิดหน่อย โอเค
โอ้ยทุกคน ตอนนี้เนื้อเค้กเนียนมา
ระหว่างที่
ก
เราก็จะเอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ลงในพิมพ์เลย ระหว่างนี้นะคะ เราก็วอร์มเตาอบไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา
ใช่แล้วค่ะ น่ากินมากเลย
เฮ้ย พี่ว่ามันดู healthy อยู่นะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ
เพราะว่ามัน ด้วยความที่มันเป็นแบบแครอท ว้า เอาอีกแล้ว
ได้อยู่
คราวที่แล้วก็ไม้พายหัก
ใส่หู
หูข้างนี้ไม่เต็มแป๊บหนึ่ง ไม่เต็มเหมือนคนทำเลย
หนูกำลังจะเล่นแต่ว่าพี่พีเป็นพี่นะคะ ก็เลยเล่นไม่ได้
ฉันเนี่ยแหละ
ให้พี่พีเล่นตัวเอง เย้ เสร็จแล้วเอาปัดปัด
นี่
นี่
เตรียมเข้าเตาอบพร้อมแล้ว
ไปกันเล
ไปเลยไปเข้าเตาอบ
ย
เสร็จแล้วนะคะ ก็ผ่านการอบ สามสิบ นาที เน่ๆพี่กลัว
ก็คือมีดนะคะ ใหญ่มากมีด
จริงๆแล้วเน่ๆทำแบบแล้วมือพิมพ์อยู่ตรงเนี้ย ช่วยกันตัด
อุ้ยนี่เหมือนงานแต่งแต่เดเดเดแต่เดเดเด
ตัดหูบรอกโคล
แต่เดเดเดี เอาเขาเรียกเป็นหนูเหรอคะ
ใช่บรอกโคลีเหมือนหนูนะ
<laughs> เย่เราจะกินหูคนละข้างนะคะ
โอเค เจ เอาข้างไหน
เย่เพราะว่าอันที่เหลือให้สตาฟสั่งกินนะคะ นี่
<laughs> จานที่ล้างมาก็คือสกปรกหมดแล้ว
นี่
โอเค
เย่
เย่
เย่ นะคะ มาชิมกันเลย
อ่ะ
นี่
อยากให้ทุกคนดูข้างใน นี่ อืม อืม
อืม
อร่อยอ่ะ ไม่คิดว่าฝีมือเราจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ
อร่อยอ่ะ
ก็ไปทำตามได้ ทำง่ายๆเลย เอาละค่ะ เราต้องหยุดกินกันก่อน
อืม
วันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ <laughs> มีข้อ ไม่ค่ะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามพวกเรานะคะ ก็ยังไงก็
ฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> อย่าเพิ่งไป ยังไงก็อย่าลืมไปทำตามกันได้นะคะ เน่ๆกลับมาก่อน เน่ๆหนีไปกินเค้กแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากดูคลิปพวกเราด้วยนะ เจอกัน ขอกินละ ไปกินตามเน่ๆมิกกี้เมาส์